มาแล้วมาแล้วผมก็ต้องเรียกแนวนะครับนะ ในเวลา นัวนัว ตอนนี้ก็เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดนะครับ เอ้าไม่ไป
ป้าเจ้าว่ามาแอบถ่ายสาวเซ็กซี่อยู่อ่ะ
สิบแปดบวก
ไม่ใช่สิบแปดบวกแล้วครับ
สิบแปดบวกนะ
ห้าสิบบวกแล้วครับ
ใครบอกเจ็ดสิบบวกแล้วค่ะ
หกสิบบวกเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบบวกลืมไปเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบหนึ่งแล้ว โอเคเดี๋ยว
คุณยายก็น่ารักนะครับ
ขออนุญาต
เดี๋ยวจะไปพาไปดูสมาชิกนะครับสมาชิก ที่มาเพิ่มนะครับนะ อืม ตอนนี้ก็ เนาะ เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอย่างละ โอ้
แซ่บ บาย
อืม ให้ เอฟ ซี ได้ดูใกล้นะครับนะ ซึ่งก็เป็น โดยธรรมชาตินะครับ สีขาวสองสีดำสองนะครับ
อืม
นี่ครับผ้าก็นี่ครับผ้า
เออ
เอาผ้าห่มมาให้น้อง
บอกนึกว่ามา
ไม่
<laughs> มานอนเบิ่งมาหน่อย หนูนา
เจ้าก็ได้เนาะ
หนูนาก็มีผ้าแล้วนะครับมาห่มแล้วนะครับ
เอาผ้ามาห่มให้น้อง อันนี้คือ
อืม
ฝีมือโนอาค่ะ
มาเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนให้น้องเนาะ
มันมีผู้ใดนอกจากโนอา จัดค่ะ
เดี๋ยวไปส่งกันก่อน
เมื่อกี้แต้มนิสัยนิสัยน่ารักมาก คือเวลาเขาเข้ามาเขารู้ว่าเราไม่เราไม่นี่นะเขาเข้าไปในบ้านปุ๊บพอเขากินอิ่มเขาก็เอาเดินออกเองเด้
แม่น
เขาคือขอให้บอกเขาแค่นั้นเขาก็จะรู้ความมากเหมือนขนุนนะคะ
อืม
เวลาหนูกลับบ้านดึกแค่ไหนก็คอยหนู พอเจอรถหนูนะขอให้มีแสงนู้นไปรับหนูตั้งแต่ปากทางหนูแต้มอะ
มันหัวจักก็ได้
ไปรอรับหนูตั้งแต่ปากทางอะ อ้ายกับมาทายใกล้ๆก็ได้
หมดแล้วเจ้า
เจ้าก็โอ้ยมึงโถสวมแน่
เจ้าถึงขนาดเอาผ้ามาห่มแล้วก็กับบกล้าเข้าไปถ่ายใกล้แล้วเนาะ ตอนนี้หนูนาก็จะมานอนที่นี่นะครับเฝ้าเด็กๆนะครับ
มาสร้างว่ะ
ตอนช่วงแรกๆมีแต่ผมมาถ่ายนะครับเพราะว่าหนูนาไม่ว่างนะครับงานเตรียมงานก็เลย จะเอาผ้ามานอนที่นี่เฝ้าอยู่นี่นะครับนี่
เตรียม เตรียมปลอกคอไว้ด้วยคุณเขาบอก สวัสดีสามร้อยสิบท่านนะคะกดไลค์สองร้อยสี่สิบแปดท่านกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
นี่น้ำนะครับแล้วก็
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแอดและก็กำลังใจแม่แต้มด้วยนะคะขอหัวใจให้แม่แต้มหน่อยค่ะทุกท่าน
โอ้โทษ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  ขอเสียงหน่อย
ขอหัวใจให้แม่แต้มหน่อยค่ะ
นี่ดูเด็กๆนะครับ
อุ๊ยน่ารักอ่ะเหมือนคนเลยเนาะ
อืม
กอดน้องไว้แหม ดูสิครั้งแรกในชีวิตนะที่หนูได้ใกล้ชิดสุนัขที่มี เอ่อ สุนัขที่คลอดลูกแบบนี้นะคะครั้งแรกในชีวิตหนูเลย
มันสบายกินอิ่มแล้วเนาะแต้มจะหน่อยแต้มก็ออกไปหากินข้าว
น่ารักอ่ะดูขึ้นไปนอนบนแม่ตะเพงค่ะ สีสีขาวกับสีดำชื่อนินกับน้ำค่ะนินตัวผู้น้ำตัวเมียแล้วสีขาวเราจะให้ชื่ออะไรดี
เผือก
ทุกท่านคะสีขาวเราจะให้ชื่ออะไรดีคะ
แต่ต้องให้ เอฟ ซี ตั้งมานี่
อู้สุนัขหนูเกือบทุกตัว เอฟ ซี ตั้งหมดเลย แต่ว่าต้องนอนหนูนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจให้แม่แต้มนะคะ แม่แต้มสู้ๆนะ เอฟ ซี ให้กำลังใจแม่แต้มเยอะมาก สู้ๆนะ
แต้มยักคิ้วแล้วขนาดนั้นเห็นบ่นะยักคิ้วแล้ว
แต้มบอกค่ะสู้ตาย เดี๋ยวต่อไปนะคะเอ่อ เราได้ชื่อ สีขาวกับสีดำแล้วเอ้ยสีดำแล้วนะคะนินกับน้ำนะคะนินก็ตัวผู้ค่ะน้ำตัวเมียอันนี้แม่อายนอนแต่แพงแต่แพงไปนอนทั้งแม่
อืม
<laughs> มันก็สิอุ่นเนาะ
มาก็จะได้เอา มอเตอร์ไซค์จอดไว้ข้างนอกแล้วบัดนี้
เป็นอย่าง
มาหลายพวกต้องหลีกเพิ่น
ไม่สั่งว่ะ
ยันเหยียบหมา ยันบ่เห็นหมา
ถ้านิสัยคือขนุนเองเต็กโดดใส่เอิกไม่เสือ นักเลยผมหงายหลังแน่นอนล่ะ
เอาข้าวเหนียวไหม นอนหนู เราต้องใช้นอนหนู
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าป่ะ
บอมันต้องมีนอนหนูไหมไอ้
ข้าวเน่า
ข้าวเน่าโอ้ย
ข้าวเหนียวกับข้าวนุ่น
นี่ครับคือแต้มนะครับนะก็ จะดูจะสู้ผอมแต่เขา เขาก็จะมีมีเวลาของเขาออกไปหากินข้าวนอนหนูนาเนาะเพราะว่าข้าวข้างนอกก็มีตลอด
อืม
เขาก็จะออกไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็เข้ามานอนลูกก็เดี๋ยวหิวก็ กินนมนะครับ
อืม
นี่ส่วนอาหาร นี่ก็มีนี่ นมก็เพิ่งหมดไปเมื่อกี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ
เดี๋ยวเรามาโหวตกันค่ะว่าน้องๆสีขาว
หลายๆคนถาม
สีขาวก็ตัวผู้กับตัวเมียนะคะสีดำก็ตัวผู้กับตัวเมียสรุปแล้วตัวผู้สองตัวเมียสองค่ะ แล้วก็ส่วนนินกับน้ำได้ชื่อแล้วนะคะ ก็เอาน้องชื่อของน้องเหมือนเดิม คิดว่านินกับน้ำมาเกิดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าก่อนจะไปเขาได้ฝากเอ่อ ไข่นกคุ้มไว้ให้หนู ซึ่งหนูก็เก็บไว้อยู่
ไข่นกคุ้ม
ป้า เขาใช่เขาคาบมาให้หนูน่ะ
อ๋อ
บนที่นอนเลย หนูก็คิดว่าอะไรแล้วหนูก็หยิบขึ้นมาเอ้า แล้ว เอฟ ซี ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ เพิ่นบอกว่า โอ้ยหนูนา น้องอ่ะ คือเอาไข่นกคุ้มก่อนที่เขาจะตายด้วย
ว่า
ค่ะ ก่อนน้องจะตาย น้องคาบไข่นกคุ้มมาเหมือนแบบว่าเขาเขาก็ไม่ได้อยู่ดูแลแล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเอามามาให้ดูแลมาให้ไข่นกคุ้มดูแลเรา หนูกลับมาวันนั้นไป วันนั้นไปเต่างอยมา ไปซื้อกับข้าว อยู่ที่นอนของเขาน่ะ แล้วที่นอนมันจะมีสองอันเป็นคู่นอนแฝดสีเทาน่ะ
อืม
พี่จำได้ไหม
ครับ
แล้วแล้วเขาไปนอนเบียดกันอยู่ที่นอนอันนึง ส่วนอันนึงเขาเอาไว้แค่ไข่
ว่า
แล้วหนูก็ยังงงปกติเขาไม่นอนเบียดกันเด้
อืม
อืม
แล้วหนูก็เอ้าทำไมน้องมานอนเบียดกันล่ะ แล้วหนูก็ไปมองมองไปที่อันนี้อีกที่หนึ่งที่ไหนได้
ออกมาหากินข้าวแล้วเนี่ย
เขาเอาไข่วางไว้
แต้มก็จะไปหากินข้าวนะครับเนี่ย
ออกไปแล้ววันนี้ออกแล้ว
แสดงว่าอยากให้พวกเราดู เขาไปไหนอ่ะ
หาเงี้ยวหา
หาฉี่หาอึ อ๋อ น้องกินน้ำเยอะ
ทีนี้
น้องกินน้ำเยอะไปฉี่ ดูสิขนาดฉี่เขาไม่ฉี่ในบ้านเลยอะเขายังไม่อื้อในบ้านเลยอะดูเขารู้ความขนาดไหน
นี่นะครับนะเห็นชัดๆแล้วนะครับนะสี่ตัวดำขาวขาวดำ
แล้วสรุปแล้วคาบไข่นกคุ้มมาให้หนูแม่ป้า
นก
เอฟซี เลยบอกว่าเฮ้ยหนูนะ
ไข่นกคุ้มห้างนกคุ้มนี่ภายได้นี่อันนั้นได้
อืม
หนูหนูยังเก็บไว้ทุกวันนี้อยู่เลยนะไอายยังมีอยู่เลย หนูใส่กล่องไว้ แม่แต้มแม่แต้มไปเข้าห้องน้ำนะคะ น้ำเงินกับน้ำทองโอ้ยสื่อสุดยอด
ก็เรา เราก็จะไม่รบกวนน้องหนูนาเพราะน้องหนูนาก็จะนอนที่นี่นะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูช่างเขาทำงาน ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
อ้ายขาดหมอน
ขาดหมอนเดี๋ยว
เอามีแล้วขาดมีแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปให้มามาให้เด้อครับเด้อ
ขาดหมอน
ยายซานยายซานขอหมอนนะ สวัสดีครับ โอ้ยหมักแต่ดอกไม้นี่แล้วงาม
เออใช่ไปที่นอนใหม่ ถูกค่ะอุ๊ย